คุณครูขวัญทำอะไรคะ
อ้าวแล้วแล้วนี่เรามาทำอะไรกันคะครูแจ๊ค
เอ่อวันนี้เราจะมาบริหารร่างกายกันนะคะคุณครูขวัญ
อ้าวครูขวัญนึกว่าเรามาทำท่าอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฉันค่ะเด็ก อ่าเด็กๆคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เด็ก
มาพบกับคุณครูขวัญ
ๆ และคุณครูแจ็คนะคะเด็ก
อ่ามาพบกันอีกแล้วนะคะในคลิปนี้วันนี้นะคะคุณครูขวัญและคุณครูแจ็คจะมาพาเด็กๆออกกำลังกายนะคะ ท่าบริหารหัวเข่าค่ะเด็กๆทำเป็นไหมคะเด็กๆเคยทำหรือยังเอ่ย คุณครูว่าหลายๆคนน่าจะเคยลองทำแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูขวัญจะให้คุณครูแจ็คสาธิตให้ดูก่อนนะคะ
ๆ ได้ค่ะคุณครูขวัญ
อ่าก่อนอื่นนะคะต้องเอามือ จับที่หัวเข่าตัวเองก่อนนะคะหาย่อเข่าลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็หมุนทั้งหมดห้าครั้งค่ะ
ได้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียบร้อยแล้วค่ะคุณครูขวัญ
อ่าครูแจ็คทำเสร็จแล้ว เด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวคุณครูขวัญและคุณครูแจ็คจะปฏิบัติให้เด็กๆดูนะคะเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ
ไป
อ่าเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วมาทำพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ อ่าเอามือจับหัวเข่าไว้นะคะย่อเข่าเล็กน้อยนะคะนับไปพร้อมๆกันนะคะสิบครั้งนะคะ เริ่มค่ะหนึ่ง
หนึ่ ง สอง
สอง สาม
สาม
สี
สี่
่
ห้า
ห้า หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด เก้า
เก้า สิบ เป็นไงบ้างคะ คุณครูคิดว่าเด็กๆทำได้แน่นอนค่ะ และอย่าลืมทำแล้วให้คุณพ่อคุณแม่ส่งคลิปวิดีโอของเด็กๆมาที่ไลน์ห้องให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชมกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย